สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะฮะอ่ะและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมประเภท สามต่อสาม นะก็คือเกมประเภททีมนะฮะทีมละ สาม คนนะครับผม อ่าวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า White Chamber นะเป็น map ที่ผมไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่นะเออแต่ว่าผมชอบบรรยากาศของ map นี้มากเลยอะ สวยดีนะอ่ะวันนี้นะเราอยู่กับคุณโอบรอสนะครับผมเล่นเป็นโปรตอสสีแดงนะครับผมอยู่ฝั่งขวาล่างนะ แล้วก็ทีมของเขานะครับคุณอินิกมานะ zerg สีน้ำเงินนะแล้วก็สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะคุณซูเปอร์มาโมต้านะจาก clan ทอฟนะฮะเล่นเป็น Terran สีฟ้านะครับผม อ่าส่วนทีมงานฝั่งขวาบนนะคุณชาโดรันเป็น Terran สีม่วงนะฮะ ตรงนี้อะไรมอนโอ้โห มอนมอนเรียไลส์นะฮะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะฮะ เล่นเป็น Terran สีเหลืองนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ Terran สีส้มนะคุณโทกินะฮะ อ่าทีมงานฝั่งบนนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็น Terran หมดเลยนะไม่ใช่แค่รู้สึกนะเออเขาเป็น Terran หมดเลยกันจริงๆด้วยนะ อ่าแต่ว่าทีมงานฝั่งล่างนี่คือโอ้โหครบทั้งสามเผ่านะ Protoss Zerg Terran นะ ก็มาดูกันนะครับว่าเกมมันจะเป็นเช่นไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเดือดอยู่นะอ่า อ่า map นี้ตรงนี้มีเอออะไรสักอย่าง ซึ่งผมลืม ชื่อเรียกมัน แล้วก็ตรงนี้โอ้พื้นที่ด้านล่างอ่ะ อ่านี่ บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะเผื่อใครอยากเป็นนักสร้าง map นะคือพื้นที่ด้านล่างที่มันอ่าผู้เล่นไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยสามารถตกแต่งได้นะเวลาไอในตอนที่เราสร้าง map อยู่นะ อืม นะครับอย่างที่เห็นนี้นะแล้วตรงนี้ก็เป็นโอ้รางรถไฟโอเค ตามสูตรนะอ่ะส่วนตรงนี้นะครับทีมงานฝั่งบนนะ barrack ก็มาแล้วนะฝั่งสีเหลือง สีเหลืองโอ้โห triple rax proxy ด้วยนะฮะ ว้าว proxy barrack นะสามหลังเลยนะครับ ฝั่งสีฟ้าว่าไงฮะสีฟ้าเจอหรือยังเนี่ยฝั่งฝั่งสีฟ้า เออ เดี๋ยวนะหมายเลขหนึ่งคือใคร อ๋อสีแดงนะ โอเคสองก็คือสีน้ำเงินสามสีฟ้าโอเค ยังไม่มีใครเห็นเลยนะเนี่ยตรงนี้นะอืมเพราะจริงๆมันก็เป็น บริเวณที่ไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีคน คนที่พูดเลยว่า อ่า เหนือความคาดหมายนะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาเล่น proxy อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ฝั่งสีแดงบอกสามทีอะไรคือสามที อ๋อสาม Terran อ๋ออ๋อแสดงว่าทีมงานฝั่งบนนี้เขากด random นะ อ่า <laughs> ฝั่งสีแดงก็ scout นะฝั่งสีแดงอยู่ไหนเอ่ย โอเคน่าจะส่ง unit ไป scout มาแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าที่แน่นะ ขยาย base สองกันแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงกับน้ำเงินนะแต่ว่าตรงนี้อะไรครับเนี่ยโอ้ฝั่งสีเหลือง ping บอกเพื่อนนะไม่รู้ว่าเหลืองหรือส้มนะ แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกะจะส่ง zergling เข้าไปแล้วก็โดนยิงไล่ออกมาก่อนนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีเหลือง สร้างเอ่อ Reaper ขึ้นมาแล้วนะครับสองคนนะโอ้โหเข้ามาแนวแรกอย่างรวดเร็วนะฝั่งสีฟ้าไม่มีอะไรกันบ้านเลยครับอ๋อมีอยู่นะ Marine ยิงอ่า Reaper แตกหนึ่งนะ ตรงนี้ว่าไงครับ Queen ออกมาทำหน้าที่จังหวะนี้มี Adept มาดักหน้าอีกนะฮะ อื้อหือ จังหวะนี้ โอ้โห มี shield battery อยู่กลางดงแร่นะ กลางสายแร่แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Reaper โอ้โห เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ เลือดเหลือหนึ่ง ยังอุตส่าห์รอดนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ออกไปได้นะ โอ้โห อย่างดูเดือด อ่ะ ฝั่งสีส้ม ขยายฐานเพิ่มเติมนะ อย่างรวดเร็วนะครับ เป็น barrack เพิ่มเติมนะ ตรงนี้มี starport ด้วยนะ โอเค ฝั่งสีส้มกำลังเน้นไปที่ Marine นะ แล้วตรงนี้มี Reaper เข้ามาอีกนะฮะ โอ้โห ฝั่งสีเหลืองคุณกดอะไรเนี่ย มีแต่ Reaper ล้วนๆ ล้วนๆ ทุย ล้วนๆเลยนะ อย่างเยอะเลยนะ แล้วจังหวะนี้ อ่ะ โยนระเบิดไปบึ้มนะ Marine กระเด็นกระดอนนะ จังหวะนี้มี Oracle เข้ามาตามเก็บงานด้วยนะ ต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ เรียบร้อยครับ โดนจีแป๊บเดียวบึ้มเลยนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้ามาขยายฐานตรงนี้นะฮะ ฝั่งสีฟ้าจะเห็นแล้วเปล่าครับ สีฟ้ายังไม่เห็นนะฮะ โอ้โห นิดเดียวเองนะฮะ นิดเดียวจริงๆนะ คือขยับมาอีกนิดนึงนี่ก็เห็นเลยนะ อ่ะ แล้วตรงนี้ไว้ฮะ ฝั่งสีเหลืองยิง Orbital Command อย่างสนุกสนานนะ ตรงนี้ ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling ไหลเข้าไปที่แนวเร่ ฝั่งสีส้มต้องขยับตัวเก็บเร่หนีตายนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ มารุมแทะนะฮะ อื้อหือ มารุมแทะ Marine แตกเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ใคร ping บอกเพื่อนครับ ฝั่งสีสักสีหนึ่งน่าจะสีม่วงนะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีเหลืองไปแล้วนะฮะ โอ้โห สีเหลืองสู้ไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ไม่ครับ เจอ Oracle ไปนะฮะ Reaper มันยิง Oracle ไม่ได้นะครับ อื้อหือ ฝั่งสีส้มก็ไปแล้วนะ เหลือแต่สีม่วงนะครับผม ไม่ไหวครับ ยังไงก็ไม่ไหวนะ ฝั่งสีม่วง โอ้โห กำลังจะขึ้น Battle Cruiser ไม่ทันครับผม โอ้โห เกมจบไปแล้วนะฮะ ด้วยเวลา สี่ นาที สี่สิบห้า วินะครับผม ฝั่งสีม่วงก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณโอบรส ฝั่งสีแดงนะ คุณอินิกมาฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอ้กำลังจะเล่น Baneling เลยนะ แล้วก็คุณ เอ่อซุปเปอร์มาโมต้านะฮะ ฝั่งสีฟ้านะครับผม เป็นเกมประเภททีมที่จบค่อนข้างไวนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ